ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี เอช เอช เอ็ม คิว ศูนย์ห้าเก้าเก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ เหรียญในมหามงคลสมัยพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ทรงเป็นพระมหากษัตริยาธิราชลำดับที่ เก้า แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ ทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์โดยสมบูรณ์ตามโบราณราชประเพณี เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ในการนี้ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเหรียญที่ระลึกและเหรียญที่ระลึกประดับแพรแถบขึ้น เหรียญในมหามงคลสมัยพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ทรงเป็นพระมหากษัตริยาธิราชลำดับที่ เก้า แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ ทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เป็นพระมหากษัตริย์โดยสมบูรณ์ตามโบราณราชประเพณี เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ในการนี้ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สร้างเหรียญที่ระลึก และเหรียญที่ระลึกประดับแพรแถบขึ้นดังนี้ เหรียญที่ระลึกแบบที่หนึ่ง เหรียญที่ระลึกแบบที่สอง ลักษณะเป็นเหรียญรูปเสมา ชนิดเงินและเงินกระไหลทอง ขนาดกว้าง ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร สูง สามสิบห้า มิลลิเมตร ลวดลายด้านหน้า มีพระบรม รูปครึ่งพระองค์ พระพักตร์ตรง ฉลองพระองค์พลเรือน ด้านหลังนั้น กลางเหรียญเบื้องบนมีอักษรพระปรมาภิไธย ภปร ด้านล่างมีข้อความพระราชพิธีบรมราชาภิเษก สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม แบบที่สอง โปรดเกล้าให้สร้างพระราชทานพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ที่ได้รับนิมนต์มาในงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ลักษณะเหรียญเป็นเหรียญรูปกลมแบน เบื้องบนมียอดพระสัปตปฎเศวตฉัตร ชนิดเนื้อทองแดง ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบ มิลลิเมตร ลวดลายด้านหน้า กลางเหรียญมีอักษรพระปรมาภิไธย ภปร ประดิษฐานบนพระที่นั่งอัฐทิศภายใต้พระสัปตปฎเศวตฉัตร ด้านหลังนั้นมีข้อความว่า บรมราชาภิเษกวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ